โอ้ มาใหม่นะครับผม โอ้ ตอนนี้มีรถกระบะนะครับผม นะครับรถSUV นะครับ รวมแล้ว 7 คันนะครับผม คันแรกเลยนะครับจะเป็น Isuzu D-Max นะครับผม Super Daylight นะครับ นะ ก็เป็น Blue Power นะครับ ไปเป็น Blue Power นะครับผมคันนี้นะ เป็นสีฟ้านะครับ
ไอ้สดนะ
ถ่ายวิดีโอ
วันนี้สวยมากเลยครับ
โอ้ อันนี้เป็น D-Max เหมือนกันนะครับผมเป็น Isuzu D-Max สีดำนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น Mu X นะครับ Mu X นะฮะ สีขาวคันนี้ก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับผม ETE 37นะครับเป็น Isuzu D-Max นะฮะ Mazda BT 50 Pro นะครับผม นะฮะแล้วก็Toyota Revo นะครับ ใครที่กำลังตามหารถกระบะนะครับผม มีให้เลือกมากมายนะครับผมหลากหลายคันเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu นะครับโตโยนะฮะ Mazda BT 50 Pro นะฮะSUV ก็จะเป็น Mu X นะครับผม
ว้าว
นะฮะ สภาพสวยๆเลยนะฮะ ร้านเรานะครับผมก็จะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับผม นะฮะ มาเป็นเทรลเลอร์เลยนะฮะ รถทุกคันเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับผม นะเครื่องบินก็มีนะครับผมนู่น นะฮะ ใครอยากได้รีโวนะครับผมแคปโฟ4ประตู ตัวเตี้ยนะครับผมมาพร้อมแต่งซิ่งให้เลยนะฮะคันนี้นะฮะ
ดีแม็กก็นี่ไง
มาพร้อมล้อแม็กที37นะครับผมสีทองนะครับ เป็นรีโวนะครับผม4ประตู สีเทานะครับผมคันนี้นะ
สีบอลสีบอล
สีบอลนะครับผม <laughs>
บอลก็แม็กงามแล้วครับบ่อลนะ
ลูกพี ก็ถ่ายทำนะครับผม นะคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะลงไปใน YouTube เลยนะครับ <laughs>
มีเอกอะ เปรียวมีเอกมากัน
มูเอ็กคันนี้นะครับผมราคาแค่600,000 กว่านะครับ ใครอยากได้นะครับผมมาที่ BA Car Service สาขาพะเยานะครับ รับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับผม3 ปีนะฮะ ดูได้นะครับผมรถของเราใหม่ๆใหม่ๆน้อยๆ ใหม่น้อยๆนะครับผม เนี่ย ทุกคันนะครับผมการันตีเลยนะรถปลอดชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนแน่นอนนะครับ
อย่างนี้รับประกันอะไรสวยครับ
รถสวยแน่นอนนะครับผมการันตีได้เลยนะฮะ จริงนะครับผมมีประวัติชนมาแน่เราซื้อคืนทันทีนะฮะแถมฟรีเงินอีก100,000 บาทนะครับผมอยากได้เงินแสนมาหาเรา เราจัดให้นะครับ
มีเยอะ
<laughs>